อมอ่ะปลอมเยอะแยะเลยไม่รู้คุณผู้ชมได้โดนอะไรปลอมๆไปบ้างจากสลี
ค่ะไม่มีค่ะไม่เคย
แล้วจริงๆเป็นคนโพกหัวอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
เพราะว่าผมฟูค่ะ
อ๋อแบบว่าไม่สวยไม่สวยเลยก็เลยแบบ
ใช่คุมไว้เพราะว่าเดี๋ยว
แต่ถ้าย่อตัวลงหน่อยจะเป็นคุณแม่ก็ร้อง
หน้าเรียบร้อยแล้ว
ก็สบายดีค่ะสลีมีอะไรเหรอคะ
นี่จบละ
แต่งจนหน้าสุดแล้วเนี่ยฉันแต่งไปแล้วเธอยังบอกพี่ไปทำเป็นแต่งหน้าหน่อยแหมแล้วมาบอกคุณผู้ชมนะเขากำลังนั่น
และเป็นคนราชบุรี
ใช่เป็นคนบ้านโป่งนี่แหละ
การที่มาลาดลีแล้วกลับบ้านของเราได้ใส่สบายแบบนี้แบบแต่งตัวคล้ายๆกับชาวมอญ
ไม่เดี๋ยวจะมีชุดเซอร์ไพรส์แต่นี้เอาไปยืมของสุขสันต์เขามาพาดไว้ก่อน
อ๋อเพื่อมาสัมภาษณ์หนูเหรอ
เพราะว่าตรงเนี้ยใช่มาใส่สัมภาษณ์ยืมผ้าเขามา
เนี่ยคุณผู้ชมมีคนเขาเฟกเห็นไหมคะ
อ้าวแล้วก็พอได้ศิลปินที่เขาขนลุกพูดแล้วขนลุก
หนาว
ว่าฮะ จะเอาแนวนั้นกันใช่ไหมอยู่มาเป็นพันๆปีร้อยๆปีแล้วเงี้ยให้มันเกิดความ อย่าทำมาแดะเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอียัดอยู่ได้ไงเนี่ย
หนูคือเป็นมาดามค่ะ
อ๋อ
คือลุคคนเดียวที่ไม่เข้ากับบรรยากาศวันนี้นะพี่จิ้มเนาะ
มาดามถ้าเรียกเพี้ยนๆหน่อยจะเป็นหมาดำหมาดำเนื้อคือน้ำลายทำไมเนี่ย
หนูไม่ได้กินน้ำลายค่ะ
น้ำลายเธอพุ่งลงมาแบบว่าเห็นข้าง
ฟาอันไม่ได้กินนะคะ
เสียงน้ำลายที่กลืนเข้าไปตัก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 อยู่ข้างในเลยนี่หญิงแบบนี้ได้
ไงล่ะได้ยังได้ยังคะได้
ผู้หญิงแบบนี้ได้ได้เกือบดีแล้ว
นี่
ผู้หญิงทรงนี้
ทำมาตั้งนาน
ผู้หญิงตรงนี้ตรงไหนคะ
คืน
เอ้า ไปเลยแบบนั้นเลยไปเลย
คืน
เอ้า เขายืมมาคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ของพี่จิ้มแต่พี่จิ้มใส่มาเพื่อให้สัมภาษณ์เท่านั้นละค่ะ